ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL บรรยากาศช่วงแลงๆครับใกล้เวลาจะ6 โมงเย็นแล้ว นะครับ ใกล้เวลาจะ6 โมงเย็นแล้ว ทีมงานเขากำลังแต่งหน้าแต่งตานะครับ ลูกเต่ากำลังแต่งหน้าแต่งตาครับ ป๊าดมีแต่พวงงามๆเนาะ มีแต่พวงงามๆเนาะ
พ่อ องอินคือมันแต่งหน้าอยู่
ว้าวข่อยสิฟ้าวไปหยัง
โอ้จ้ะจ้ะ
ข่อยทุ่มครึ่ง คิวฮะ ให้คิวทีมงานไทย MV ก่อน บรรยากาศครับ อันไหนอันยาวๆน่ะเหรอ อืม คิว
เป็นไง
คิว
คือสิเมียแท้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับหน่อยแล้ว สวัสดีครับหน่อยแล้ว
ยังไง
เออ
ลูกชายจะมาได้ปะนี่
สวัสดีครับหน่อยแล้ว
ยังไง
ฮะ
ลูกชายจะมาได้นี่
อยู่ไสล่ะ
นี่ข้างหลังเจ้านี่ เบิ่งสิ
เห็นอยู่
ๆไปหาเรียนใจบู
สวัสดีครับหน่อยแล้วสวัสดีครับหน่อยแล้วยัง สวัสดีครับหน่อยเร็วมากับใครย่าเหรอ
มากับลุงจ้ะ
ฮะ
มากับลุง
อ๋อลุงยะบอก
ลุงเขาพา ลุงเขาพาเมียมาหาหมอ
อ๋อ
รอนเมียกันตรงเมีย
หล่อมากเลยอ่ะมันหล่อมากเลยอ่ะ โอ้โหหล่อขี้แตกขี้แตน
รอได้แม่ รอได้แม่มันใช่ไหม
หล่อขี้แตกขี้แตนไปเลยอ่ะ
ไม่สนใจลุงเลย
ไม่สนใจกูเลย โอ้โห
โอ้หน้าเดียวเลย
ผู้ใดเอิ้นใส่ก็บ่สนใจ
หน้าเดียว
ไม่สนใจลุงเลย
โอ้ ไปละมันไม่สนใจหรอกไปละ
ผู้ใดมันก็บ่สนใจ
ขนาดแม่มันไม่สนใจเนาะ แต่เสียดายสุดเนาะ แต่เสียดายสุดเนาะปุ้ยสุดเลย
เอา
ไอ้การใช้ กินข้าวเพิ่นแล้ว ลืมใจค่ะเข่าเพิ่นทั้งเข่าทั้งน้ำ
นิสัยอีหลีวะ
อันสร้างอเมซอนมันเด้งขึ้นมาแหมจะค่อยนึกได้แหมรออยู่นั่นเด้อ
เออ
ว้าย
นิสัยอีหลีวะกินบ่จ่ายนี่ บอกเพิ่นได้อล่ะว่าลืม
กินทั้งเข่าทั้งน้ำแหม
เดี๋ยวอาจารย์
แม่ของหมอของพ่อของแม่สุขุทุกคนเจบี พอไล่เอา พอไล่ติ๊กตอกล่องเบิ่งคนเบิ่ง70,000กว่า
ป้า
เออ เอาบายบายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเบิ่งก่อน70,000
83,000
แม่8คน8คนอ่ะ
83
คืออะไร YouTube
เอา YouTube ก่อนเป็นไม่เห็นเป็นรับเพื่อนดีแล้วเลย
ว่าเป็นเพจแล้วบ่
ขอบคุณหลายๆจ้า
หมองนั่งเราดีดี
ลูกก็ว่าแต่น้องขอกับไผ
บอกกับโทรศัพท์
วาดข้อเป็นหยังน่ะ
ฮะ ข้อแพ้ซอยจะพูดล่ะ
เว้ย
บ้านนี้ก็จังว่าเอายาท่าเนี่ยมันไข้เลย ก็เลยประกาศใส่อีกเลย
รอเนาะพุ่น
เสียตาแห้งนอนบ่ได้มื้อนี้
ครับ
ตาแดง
ทางไปทำสอดแจงเนาะ
งานบ่สอดแจ้งหลายมื้อนี่ผมกินข้าวบ่แซ่บเลยครับ
โอ้ย
นอนกับหลับ
รู้สึก
โอ้ยนอนกับเราเออ
นอนบ่หลับรู้สึกว่าแบบ
บอก
มันใส่แห้งมาเต็มที่
อยากกินข้าวอะกินบ่แซ่บเพราะว่ามัน
อยากเล่นสอดแจ้ง
บ่สอดแจ้ง แม่นครับมันบ่มีแฮงจังไดดอก
เออมึงเจอแน่เดือนหน้าทั้งเดือน
ขาอ่อนๆนี่ล่ะ
เดือนหน้าเดือนนี้มึงเจอแน่ล่ะ จ้าเอาเลยจ้า เอาเลยกินแล้ว มา
ไป ได้มาอาศัยเพิ่น
โอ้ย ต้นมีบนใช่เขาบ่ธรรมดาเด้ เขา พระเอกเงินล้านได้นั่น
มาว่ากันได้จีบลอยเศร้าเลยมาอาศัยเพิ่น
พระเอกเงินล้านได้ต้นมีบนใช่น่ะล้านหนึ่งพอได้อยู่หั่นน่ะ
แต่ว่า พยายามมาก เล่นหมอชิตตั้งเดือนหนึ่งนี่ มีน้ำกินหลายไหม
เอา ว่าสิถามอยู่บ่ถามดอก ผุดป้าพระเอก MV ร้องแล้ว อยากลงไปได้แต่ว่ามันสูงอ่ะ อยากไปดูหน้างานอ่ะ
มาคุ้มงานมาคุ้มงานมาตรวจสอบดี
ระวังเขาต่ำเด้อ ระวังรีบต่ำเด้อ
เออ น้องย่านรีบบ่
เออเออเออ
น้องย่านรีบ
รีบหนีบ
เออเออ
ปากเมือง
รีบทีนี้
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ วันนี้มีจินตลาผู้ล่ามนะครับ เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ จินตลาพูลลาภนะครับ แล้วก็ศิลปินจาก มากับใคร ฮะ ขึ้นไหมวันนี้โอ้คิดถึงจังเลย ไปหาแต่งหน้านะ ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว ไป จะพาเธอไปแล้วเธอถ่ายคลิป
ไปไหน ไปไหนพ่อ
แล้วเธอถ่ายคลิป
ใคร
เออนะ เขาไม่สนใจหรอก
บอคอยสิไทยคอย อะไร
เฮ้ยปั๊มตา
โอ้เป่าให้ยัง
ไม่ปั๊มไม่ได้ คุ้มมากเลยตอนนี้
ก็ไม่ออกไปเนาะก็เดินแค่นี้แหละ มาหาเสียนนท์เนี่ย
สวัสดีครับ
ปั๊มให้แน่สันมา
นะ ปั๊มไม่มา ไอ้พี่คนรับปั๊มพี่คนรับ มาเนี่ยมา
ปั๊มให้หน่อย
ปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ย บ๊อบปั๊ม ปั๊มตาเลย
วันนี้ว่าจะไม่อ่อนไหวยังอยู่ดีสวัสดีครับ
ทั่วไป
มาพี่น้องมาถ่ายละพุ่น สวัสดีแม่น้อย
สวัสดีค่ะ
พูดเป็นตาหลายแต่เมื่อนี่
ก็สิหลายอยู่เพราะว่ามันมีอยู่ไกลกันมื้อนี้
อ๋อพี่น้องครับ มีแต่ทีมงานเก่าเฮา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ยาย
สวัสดีทุกคนครับ
โอ้ยเจ้าอย่าถ่ายคลิปดูหลายข่อยปวดตาบ่ละเบิ่งคลิปเจ้า
คอยให้ตามหน้าที่ คอยให้ตามหน้าที่โอ้พี่น้องหลายล่ะ ขอบคุณครับโอ้บ่เคยออกมาเนี่ยจักเทื่อด้วยนี่หมอชิด สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข่อยติดตามเจ้าแต่
บ่
ข่อยบ่มีโอกาสข่อยพอแต่ได้มานี่ครั้งแรก
ติ ดตามไปเรื่อยๆเด้อ
เรื่อยๆข่อยเบิ่งตลอด เอาไทยลูกให้แน่เบิ่งตลอด
ตามไปเลย
เดี๋ยวออกกันเอานี่ออกกันกัน ลูกข่อยเป็นสาวโรงงานได้เนี่ย
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าเด้อ
มา ปกติเขาบอกออกมาด้วยนี่
เนี่ยนี่เราจะออกมา
ต่อคิ้วกัน ต่อคิ้วกัน
ครับ
พ่อใหญ่กานต์ชัยสวัสดีค่ะให้ถ่ายรูปน้ำเนี่ยเอาคิ้ว
มา
เดี๋ยวเอาผู้นี้ก่อน
เอา เขามาสิแต่งตัวเป็นผู้เฒ่าออกมาแล้วเมื่อกี้
ให้กอดนะอีพ่อ
มา
มาถ่ายรูปไหมเนี่ย เร็ว
เอาถ่ายขอถ่ายคลิปอยู่ เจ้าก็หันไปพุ่น โอ้ยหาแดกดาก โอ้ถ่ายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ได้แล้วบ่
ถ่ายละกล้องไหน
นี่กล้องนี่เสือแดงๆนี่
พุ่นอ่ะ 1 2โอเค
ขอบคุณค่ะเสือเบิดระบาดเสือ
โอ้ ที่เฮ็ดใหม่อยู่
โอ้ยมาบัดทันอีกแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้นะไปยังไง เดี๋ยวนะแป๊บนึง วัดเอฟซีแล้ว
มาโอ้เอา โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเลย
เดี๋ยวคอยจะไปหาเจ้า
ขอบคุณครับ ดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า เดินฤดีมาจากประตูน้ำไงจำไม่ได้หรอ
อ๋อ โอเซ
ว่าจะไปหายุ่น
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ กาย่างดูกับปวด เป็นฉากแรกฉากแรก เขาเป้าเขาเด้อค่อยออกฉากแรก แล้วก็ค่อยก็หายไปเลยบ้านี่ <laughs> หาแดกดัก
มาไทยไม่แน่มาหันขวด
โอ้ย
ตื่นเต้นลืมกดกล้องมาสั่น ได้ยัง เอารัวๆ
บ่คืองานเจ้าภาพเลย พอกับออกฉากแรกก็นอน สวัสดีจ้า ฮะ มาแล้วนะเห็นแป๊บๆอยู่หรือว่าคนละคน
จำหลานตัวเองไม่ได้ไง
จำได้แต่ไม่รู้เขามายังเพราะว่าเขามาค่ำ บอกเอามาเตี่ย
หัวออกกัน ไปหาเป็นไงหยุดนั่ง
อ๋อเขาไปทางหลังเด้อ
ไปทางไหนเราไปซื้อบัตรเราก็ไปทางไหนเขา ยังอ่องได้ทางไหนเจ้าพาไป
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับผมเนี่ย พี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ไปโหลดน้ำจักขาเลย
เอา
เอาเร็วๆ
กดแล้วจะไปชันสู่บ่ เอาแล้ว โอ้ย แล้วบ่ โพดโพ พอสิแตงโตเป็นผู้เฒ่ายางเลาะอยู่มื้อนี้ ออกฉากเดียวก็นอนตัว
ไปทางหลังไปทางไหน
โพดโพดเขา ไปพังร้านอาหาร
เพิ่นจะไปนวด
อะไรไม่ตามไปอนุสาวรีย์
โอ้ผมนอนผมพักผ่อน ไปนวดไป เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ